สวัสดีครับผมช่วงเย็นๆครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน มี FC บอกว่าขอให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะครับนานแล้วไม่ได้ร้องกัน นะครับก็ บรรยากาศช่วงเย็นเนาะนะครับวันนี้ เดี๋ยว มาฟังสักบทหนึ่งหนึ่งบทเพลงกันครับผม
อยู่บนพื้นดิน อยู่มาจนชินแล้ว ไม่คิดจะตะกาย ก็ใจมันกลัวความสูง อยากจะรักเธอ แต่เธอก็อยู่สูง ไม่คิดจะขึ้นไป ใจมันไม่ชิน อยากขอบคุณ ที่ยังมองเห็นฉัน แต่ใจนั้นก็รู้ดี ไม่กล้าขึ้นไปบนนั้น ฉันกลัว กลัวว่าสูงเกินไป กลัวจะพลาดพลั้ง เมื่อไร ฉันคงตกลงมา ไม่กล้าหรอกที่จะคิดรักเธอ อยู่บนพื้นดิน ดีกว่า ไม่มีปัญญา ตะกายขึ้นไปรักเธอ อาจมีหลายคน อยากขึ้นไปบนนั้น อย่าให้ต้องเป็นฉัน ที่ใจมันกลัวความสู
ก็รู้สึกว่าเสียงจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมชอบฟังเพลงแบบแนวเก่าๆอ่ะ <laughs> นะก็ ฉากหลังครับผมเป็นไฟ โซลาร์เซลล์นะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้จุดที่ที่ชอบกางเต็นท์อยู่นะครับช่วงนี้อากาศ ไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับก็คืออากาศปกติแล้วตื่นเช้ามาอาบน้ำเช้าได้นะก่อนหน้านี้ ตอนมันเกือบสิบวันนะครับที่อากาศเย็นๆนะครับอาบน้ำเช้าลำบากมาก นะครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับคอมเมนต์ ติชมอะไรกันว่าไป นะส่วนสอบถามโซลาร์เซลล์ก็สอบถามมาได้นะผมยังให้ คำตอบอยู่ตลอดนะครับอาจจะให้ได้ไม่ได้ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า หากเป็นพื้นฐานช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่แล้งคนในหมู่บ้านผมเองเนี่ยก็ทยอยกันเจาะบ่อบาดาลกันเริ่มเยอะแล้วแล้วก็มีการมาปรึกษาเรื่องระบบการติดตั้งหรือให้ผมไป ช่วยติดตั้งให้ก็มีนะฮะช่วงนี้เริ่มทยอยเจาะบาดาลแล้วก็ลองลองดูครับใครที่จะทำเกษตรนะครับหรือไม่ไม่เกษตรก็แล้วแต่นะครับน้ำเป็นเป็นชีวิตแล้วก็ เราเอาน้ำมาอุปโภคบริโภคเองนะครับลำพังแค่ระบบน้ำประปาในอำเภอในในระบบหมู่บ้านเราก็คงไม่เพียงพอนะครับก็วันนี้มาสั้นๆอ่านไม่จบเพลงถ้าเล่นยาวไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับก็มาฝากบทเพลงฝากเสียงกีตาร์นานๆเราไม่ได้ฟังกันช่วงนี้ก็ผมก็วิ่งติดตั้งโซลาร์เซลล์ทำงานอยู่นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ